สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube วันนี้เราก็มาเยาวราชนะคะ วัดมังกร ฝั่งโน้น นี้เราจะไปไหน คุณลุงจะพาแม่จ๋าไปเที่ยววัดไหนคะ
อะไรจำไม่ได้
วัดจำไม่ได้วัดจำไม่ได้ค่ะเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะคะ เหมือนฝนจะตก โอเค แต่ตรงนี้คนยังไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวรอ
ข้ามทางอะไรแบบ
ไป ตลาดวายนะเนี่ยมันบ่ายสองแล้วมั้งเนี่ยบ่ายเท่าไหร่นะเนี่ย
ที่ไม่มีตลาดวายแล้วที่นี่เขาปกติอย่างนี้
อ๋อปกติอย่างเงี้ย
ปกติอย่างนี้
อ๋อโอเคนะคะเดี๋ยวเดินก่อน
อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยว
โอเคค่ะเราสั่งก๋วยเตี๋ยวไปแล้วนะเพื่อน เรากินก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเป็ด เส้นเล็กค่ะ น่ากินมากของป้าเส้นหมี่ใช่ไหมคะ โอ้ พริกเนี่ยคุณลุงคัดจังเลย ไปใกล้ๆนะเอามือป้องไว้ โอ้ยยังหล่อเลยอ่ะโอ้ยยังหล่อเลยอ่ะนี่ <laughs> โอ้ยอย่าโรยสูงดิป๊าเพราะว่ามันลม พัดลมเปิด เยี่ยม ดูเหงื่อตรงนี้ วันนี้คงไม่ร้อนไม่ร้อนเหมือนกินเมื่อคืนใช่ไหม <laughs> ดูดิเห็นว่าเหงื่อไหล ใครย้อย เดี๋ยวแม่จ๋าจะกินบ้าง โอ้ยป้าจับหน่อยจับหน่อย ฝา เฮ้ยเราลืมชิมน้ำ ลืมชิมน้ำอีกแล้วทุกคน ไม่ต้องใส่น้ำปลา นี่ค่ะ ฝากแป๊บนึง ลงก่อนนะคะ นี่โอเลี้ยงกระเจี๊ยบ ถือมือเดียว ให้คุณลุงแกกิน ไม่อยากรบกวนเวลาแกกิน นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะกินค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่จ๋ามาเยาวราชนะคะเยาวราชใช่ไหม ค่ะ ทำไมถึงถามทุกทีเพราะว่ามากับคุณลุงก็อยากให้คุณลุงมีส่วนร่วมแล้วเราก็มากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ แล้วค่อยไปวัด เดี๋ยวคุณลุงจะพาไปวัดค่ะ ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆสดค่ะ กินเลือดก่อน กินเลือดเลือดมันเละ กินเส้นก่อน กินเส้นเส้นยาวอายุยืน บางเสื้อขาว เหงื่อไหลไคลย้อย
นี่ต้องกลับมาเอาอยู่แล้วของแพง ของแพงเลยก็ต้องกลับมาเอา ว่า2 วันก่อนก็ขึ้น ถ้าครบมัน500นะ เสียก็ไม่เสียก็ไม่รู้ เนี่ยถ้ารู้จะต้อง เสีย 400นะคะคือ เออ ก็ ว่าเธอเสื้อว่าคุณตานั่นน่ะนอนแค่หมด นอนแค่หมด ก็
อร่อย อร่อยสำลักเลย
เหลือครึ่งหนึ่ง250ขอมา
ใครเป็นคนเอามาให้ น้องสะใภ้
ก็สั่ง ก็สั่งสี
เมื่อก่อนน้องชายซื้อให้
เลี้ยวเหลียวแล้วว่าไอ้ตาก็นาไปเลี้ยวเหลียวจะไม่อยู่ไอ้ตาก็นาตัวเลี้ยวเหลียวนา ไอ้ที่เราซื้อมาแล้วซื้อแล้ว
พวกที่ไม่ได้พูดเอง
แต่ถ้าเรามาได้หลอกพอสอนมาเลย กูนี่เจ้าหญิงก็คุยก็ได้คุยไป แล้วก็หลอกถ้าผิด เมื่อทาไปก็ถือมาอยู่ในบ้าน มึงเอาไปกูนี่จะ แล้วหมดมีเวลา 4 ปี ได้ปีนี้แค่ไหนว่าแบบหนูขายดี แล้วก็แบบใจเย็น แต่กินเหลือหน่อย ก็แก่เลยเอา เอาแบบแก่ ร้อยมากินโม 150นะ ตัวนี้ แล้วก็ซื้อไปแก่ เดี๋ยวแกที่เอาไปให้เอาไปขาย จ้างของโรงเรียนมาให้ตัวช่วย ก็หนัก แล้วก็
เส้นเหนียวนุ่มค่ะ เส้นยาวเหนียวนุ่ม
กินไปแล้ว กินไปหนาวเลยค่ะ กินไม่หนีเจ็บ
โอเคค่ะ แม่จ๋าขอตัวกินก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชม บ๊ายบายค่ะ น้ำมัน
มันต้องกินติดติดกันแล้วจะรู้มันก็ได้ผล ก็จะหยุดก็หยุดยาว หยุดเป็นเดือนถ้าหยุด แล้วกินติด